หญ้ากับ ผักนี่ อันใดมันสิงามกว่ากันเนาะ ย่างมาเห็นก็ถอนหญ้าถิ้มจั่งซี้ล่ะค่ะ ถอนไปเรื่อย ผักกาดเขียว งามแรงเด้อ อันนี้น่าสิถูกฝน อันนี้ดี อันนี้ มีหนอนมากิน หนอนมากินข้างใน แต่ก็เอาดองได้อยู่ ต้นมันใหญ่อยู่เดะ ถอนหญ้านำ หน้าหนาวพู้นแหล้วมันจั่งสิงามแรงทุกคนเลย อัน เขียวงามคัก โอ้ย งามนะถอนผักกาดไปคั้นส้มค่ะ มีหัวละ เป็นหัวเลยนี่ กำลังห่อเลย ผักกาด ตัวนี้บ่ทันห่อ ตัวนี้กำลังเริ่มห่อเลยนี่ โอ้ย ตัวนี้งาม สวยมากเลย ตัวนี้ก็กำลังห่อนี่ นี่กำลังเริ่มห่อ อันนี้ห่อแล้วนี่ อ๋อ กำลังห่อเลยนี่ อันนี้มันน่าสิถูกฝนมันอันนี้แรง หญ้าก็พอหญ้าแล้วเนาะ งามค่ะ งามมากเลย เดี๋ยว